สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องต้นกล้าโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับต้นกล้าล้างรากนะครับ บางคนที่สั่งกับผมไปแล้วคิดว่า มันจะตายนะครับ มันจะตายปลูกแล้วไม่ติดนะครับ อันนี้ให้ตัดออกจากความคิดนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปนี้แล้วพี่จะได้เข้าใจนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องต้นกล้าล้างรากเลยโดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะต้นกล้าตัวนี้นะครับ ที่ผมส่งไปนี่นะครับ อันนี้มันสองอาทิตย์นี่ครับ พี่มันยังไม่ตายนะครับ เห็นไหมครับ หน่อไม้ฝรั่งมันจะเน้นรากครับ นี่เห็นไหมรากมันจะแห้งยังไงมันก็ไม่ตาย อันนี้มันไม่มีดินนะครับ ไม่มีดิน อันนี้ต้นที่ติดไปยังไงเวลาไปปลูกมันก็ต้องแห้งนะครับ มันต้องแห้งอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าหน่อไม้ฝรั่งมันอาศัยราก อันนี้สองอาทิตย์เนี่ยผมทำคลิปที่แล้วผมก็ทำไปนะครับ อันนี้ผมยังทิ้งไว้ ผมยังไม่ได้ไปปลูกเลยนะครับ เนี่ย เห็นนะครับ มันออกมาเนี่ย เนี่ย มันก็ออกหน่อมาปกติเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยืนเป็นต้น ยืนเป็นต้นแบบนี้นะครับ ที่อยู่ข้างๆเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้สองอาทิตย์แล้ว ทีนี้เวลาไปปลูกคนคิดว่าต้นมันเขียวงาม โอ้โห ต้นมันติดไปมันจะแห้งนะครับ เนี่ย มันไม่มี ต้นเนี่ย มันก็ยัง ออกหน่อขึ้นมา แล้วก็จะยืนเป็นต้นอยู่ดีนะครับ หน่อไม้ฝรั่งมันอาศัยเนี่ยรากนี่นะครับ ไปปลูก ปลูกยังไงก็ไม่ตายครับเนี่ย ยังไงก็ไม่ตาย ถ้าคุณรดน้ำบ่อย แช่น้ำเนี่ยยังไม่ตายเลยครับเนี่ย กรณีที่จะตายก็คือมันดูดน้ำรดน้ำหนักน้ำท่วมนะครับ มันถึงจะรากเน่านะครับ หน่อไม้ฝรั่ง ผมอธิบายให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ อันนี้ สิบห้าวัน อันนี้ยังไม่ถึง สิบวันนะครับ โดนตีกลับมาอีกนะครับ อันนี้ ผมก็แช่ เวลาแช่น้ำเนี่ยแช่เอาตรงปลายมัน แช่ตรงปลายมันไม่ต้องให้มันท่วมนะครับ แช่ตรงปลาย ปลายรากมันนี่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกหน่อมาเอง นี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมให้ดูทั้ง ทุกออเดอร์นะครับ ที่มันโดนตีกลับมาเนี่ย ไม่ไม่เข้าใจว่าลูกค้ามัน อ่าไม่ไม่ใช่ใช้คำว่ามันนะ <laughs> ลูกค้าเขาไม่เข้าใจหรือยังไงนะครับ อันนี้ผม พูดอาจจะผิดไปนิดนึงนะ อันนี้ผมจะไม่ได้ตัดคลิปนะครับ ผมจะพูด ตามความจริงเลยนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ นะครับ ก็โดนตีกลับมาอีกนะครับ อันนี้มันก็ออกหน่อปกติเลยนี่กำลังสวยงามเลยครับ ต้นที่ติดไปมันก็แห้งอยู่ดีนะครับ อันนี้มันกำลังออกหน่อ เนี่ย นี่ครับ ให้ดู มันไม่มีดินเนี่ยมันก็ไม่ตายครับ มันไม่มีตายนะครับ หน่อไม้ฝรั่งล้างรากเนี่ย เนี่ย ขนาดนี้ถามว่ากี่ต้นนะครับ อันนี้สามสิบต้นนะครับสามสิบต้นนี่นะครับ อันนี้สามสิบต้นได้เยอะขนาดนี้นะครับ ถามว่าต้นกล้ากี่เดือนครับสี่ถึงห้าเดือนแล้วนะครับ ต้นกล้าน่ะสี่ถึงห้าเดือนแล้ว กว่าผมจะเลี้ยงโตได้ขนาดนี้นะครับสี่ห้าเดือนนี่มันใช้เวลาเวลาไปปลูกนี่ครับ เราก็ปลูกกินในครัวเรือนได้แล้วนะครับห้าสิบต้นเนี่ยสามสิบต้นนี่นะครับ อันนี้สามสิบนะ อันนี้ผมนับให้ดูหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมครับสิบต้นมันก็ได้แค่เยอะขนาดนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ยี่สิบต้นนะครับ ให้เข้าใจ ยี่สิบต้นยี่สิบเง่านะครับ เพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ มันไม่ตายง่าย ๆนะครับ อ่า อันนี้ผมพูดให้เข้าใจ เวลาไปปลูกก็ ปลูกดินร่วน ปนทรายก็ได้นะดินร่วนธรรมดาดิน ได้หมดแหละครับ แต่ดินร่วนมันจะดินร่วนปนทรายมันจะได้ดี ระบายน้ำได้ดีหน้าฝนนะครับ มันจะไม่ทำให้เกิดโรคนะครับ อันนี้ผมอธิบายเรื่องต้นกล้า ไม่ต้องคิดว่ามันจะตายนะครับ คิดดูเอานะครับ นี่ อันนี้มันสองอาทิตย์แล้วนี่ ผมก็ให้ดูนะครับ เรื่องต้นกล้าตัดไปนะครับ ให้เข้าใจถ้าเป็นมือใหม่นะครับ อันนี้เรื่องแปลงดินนะ อันนี้ลงดินผมพักต้นไปเนี่ย อ่า ที่พักต้นไปนี่กำลังจะเริ่มพรวนดินนะครับ ตัวนี้ที่ปลูกรีวิวให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์สีม่วงทั้งหมด อันนี้ก็เป็นพันธุ์สีม่วงนะฮะอันนี้ที่ที่ผมเหลืออยู่นี่ก็คือเป็นพันธุ์ walk in fruit นะครับ ผมจะส่งให้เนี่ย สีม่วงตอนนี้ผมหมดแล้วนะครับ ทั้งเมล็ดทั้งต้นกล้า อันนี้เมล็ดเนี่ยก็คือเพาะนี่อยู่นี่คือเป็นสีม่วงนะ สีม่วง อันนี้ก็คือประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ นะครับสองอาทิตย์ ได้แค่นี้แหละครับสองอาทิตย์หน่อไม้ฝรั่งเนี่ย หลุมละสองสามเมล็ดนะครับ ก็ออกงอกทุกทุกหลุมนะครับ ที่ผมลงผมทำคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ผมก็ มาพูดถึงเรื่องต้นกล้า หน่อไม้ฝรั่งโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะจริง ๆ เพราะว่ามัน โดนลูกค้าตีกลับมาเยอะนะครับ วันหนึ่งผมส่งไปประมาณยี่สิบสามสิบออเดอร์โดนตีกลับมา สองถึงสามกล่องเนี่ยสองถึงสามออเดอร์นี่ก็ สงสัยว่าเอ้ยลูกค้าไม่เข้าใจยังผมติดต่อไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งนะครับ ให้เข้าใจด้วยนะครับ ว่าหน่อไม้ฝรั่งยังไงมันก็ไม่ตายนะครับ ล้างรากไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผมพูด พูดผิด นะครับ ประการใดก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำให้ท่านไม่พอใจนะครับ ผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ คนที่อยากเอาไปปลูกไว้ทานเองนะครับ หรือจะปลูกจำหน่ายได้เข้าใจนะครับ เรื่องต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งล้างรากนะครับ จะได้ไม่คิดว่าเอ้ยสั่งไปแล้วมันจะตาย <coughs> เอาคืนดีกว่าไม่รับดีกว่านะครับ ตัวนี้ให้ตัดปัญหาได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผม พูดผิดยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะได้ต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งไปปลูกนะครับผมก็มีจำหน่ายให้ตลอดนะครับตลอดทั้งปีนะครับก็แอดไลน์เบอร์โทรผมมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ หรือจะไปสั่งที่ Lazada ก็ได้นะครับ นะครับของผมก็มีนะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับเกษตรและข่าวน่ารู้นะครับก็ติดตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจและก็ทางช่อง YouTube นะครับผมทำจะไม่เน้นให้ทำเป็นสวนใหญ่ อยากให้ทำไว้ปลูกไว้กินเองแล้วค่อยไปขยายปลูกเป็นแปลงเป็นไร่เพื่อจำหน่ายในอนาคตนะครับ ในประเทศไทยเราจะได้มีหน่อไม้ฝรั่งไว้กินนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ